สวัสดีค่ะ พบพ้อกับ yaiban อีกแล้ว คลิปนี้มื้อนี้ yaiban สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวค่ะ ข้าวนาปรัง เมื่อก่อนนี่เขียวๆอยู่เนาะ มื้อนี้เหลืองเป็นสีทองนิดหน่อยแล้ว เหลืองกล้วย บ้านเฮาเอิ้นเหลืองกล้วยเนาะ อีสานบ้าน yaiban เพิ่นสิว่าข้าวเหลืองกล้วยไป นี่ถ้าข้าวเหลืองกล้วยหมายถึงสิพอเกี่ยวแหน่ บ่พอเกี่ยวแหน่ มันสิอยู่ระหว่างช่วงใกล้พอเกี่ยวเนาะ ใกล้พอเกี่ยวแล้ว ใกล้พอเกี่ยวแล้ว สรุปแล้วสิเว้าเรื่องฮอร์โมนให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องฮอร์โมนให้ฟัง ฉีดฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนกับฉีดอะโมเล่เด้อค่ะเด้อ yaiban ฉีดอะโมเล่ 2 ปีแล้ว ปีกายบ่ค่อยได้มาอัปเดตให้เบิ่งให้ฟังปานใดเนาะ ปีกายนี่ก็ฉีด ถือว่าได้ผลดี นา 8 ไร่ ได้ข้าว 10 ตัน 10 ตัน 6 ได้ข้าว 10 ตัน 6 พุ้นเด้อค่ะ นา 8 ไร่เด้ ตอนนี้ปีนี้ก็ฉีดอีกคือเก่าค่ะ ฉีดอะโมเล่ อะโมเล่รอบข้าวสิตั้งเนาะ รอบแรกเนาะ บาดนี้สองก็ฉีดช่วงข้าวเฮาถอกออกรวงแล้วเนาะ ออกรวงแล้ว ข้าวเกสรมันร่วงแล้วเนาะ เกสรมันร่วงแล้ว ฉีดอีกครั้งหนึ่ง เที่ยวนี้ yaiban สิใส่ฮอร์โมนนำค่ะ ใส่ฮอร์โมนไปด้วย อะโมเล่ อะโมเล่ไปด้วยดีค่ะ นี่ ดูเม็ดก็สุดดีอยู่ ฮอร์โมนตัวใดก็ได้เนาะ เฮาก็ไปเพิ่นว่าฮอร์โมนตัวใดแน่ ฮอร์โมนมันจะมีหลาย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 ยี่ห้อ หลายอันนี้ เฮาก็เลือกเอา เบิ่งว่าสูตรมันเนาะ เขาสิเขียนไว้เนาะ มันมีสูตร มันมีอันนี้เขาอยู่ สุดท้ายมันสิ อันที่หนึ่งเขาสิเขียนไว้ว่ามันสิเป็นแตกกอที่สอง มันสิมีสองสาม อันที่สาม อันสุดท้ายน่ะเด้อ คันเฮาเบิ่งฮอร์โมน ให้มันได้ 60 เปอร์เซ็นต์เลย มันสิดี ข้างหน้าสองอันบ่ต้องเอาก็ได้ อันที่เขาเขียนไว้ ดูรวงนะคะ นี่รวงข้าว ก็เหลืองแน่เขียวแน่ แต่ว่าอีกประมาณ คิดว่าอีก 5 มื้อเนาะ 4-5 วันพุ้นล่ะ ใกล้เกี่ยวก่อนสงกรานต์อยู่ดอก คิดว่าเนาะ แต่ว่าก็มีเขียวแกมอยู่ เพราะว่าข้าวมันบ่ทันกันหยัง เฮาใส่ปุ๋ยหนึ่ง ใส่ปุ๋ยไม่สม่ำเสมอ นี่คลองนี่รู้อยู่ว่าใส่ปุ๋ยบ่สม่ำเสมอ เพราะว่าอย่าปากปุ๋ยเบิด <laughs> บ่มีแนว ถ้าผู้ฝากมาให้อยู่ ก็เลยบ่ทันนี่แปลงนี่ แต่ว่าแปลงนี้ใส่พอสมควรอยู่นี่ แปลงนี้นี่ ข้างนี้นี่ ข้างนี้ใส่ทันก็สิเป็นประมาณนี้นะ ถ้าใส่ทันเนาะ ถ้าใส่บ่ทัน มันก็เฮ็ดให้ข้าวเฮามัน ข้าวหลบ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวหลบ หมายถึงบ่ตามอายุขัย ทั้งที่จริงมันอายุมันสิ 110 มื้อเนาะ ข้าว 49 นี่ 110 วันนะคะ แต่ว่าอันอีกมื้อฮื้อก็สิครบแล้วค่ะนี่ ครบ 110 มื้อ แต่ว่าบ่ทันพอเกี่ยว ที่จริง ปีกายได้เกี่ยวแต่ 105 มื้อได้เกี่ยวเลย ปีกายมันบ่มีอีหยังล่ะ มันบ่มีลมเนาะ ปีกายนี่บ่มีลมมา อันนี้มีลมอาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะ นี่ลมแฮง ข้าวบัดเลย ข้าวแดงเลยค่ะ ข้าวแดงจนว่าลมแฮงหลาย บัดนี้ก็บัด อายุมันก็เลยเถิบไปจักหน้อย แทนที่มันสิตรง มันก็บ่ตรงจั่งซี้แหมค่ะ อย่าลืมนะคะ อันที่ yaiban มาอัปเดตมาบอกนะคะเด้อ ฉีดฮอร์โมนดีกว่าไม่ฉีดนะคะ ฉีดฮอร์โมนดี แล้วก็ฉีดอะมูเล่ ส่วนมาก yaiban จะฉีดอะมูเล่ แล้วก็อันครั้งสุดท้ายสิฉีดอันฮอร์โมนตัวใดก็ได้ เฮาอ่านเบิ่ง ตัวใดก็ได้ที่เพิ่นว่ามีแร่ธาตุโน่นนี่ มีสังกะสี มีหยังนี่ล่ะ เป็นอาหารเสริม เป็นรองอาหารเสริม ธาตุรองอาหารเสริมจั่งซี้นะ มันสิดีต่อข้าวเฮาเด้อค่ะเด้อ นี่ คันข้าวหม่องใดมันบ่อันนี้ มันก็สิสุกช้ากว่าเขา เพราะว่ามันเปรียบไปคือคนได้กินนมหน่อยนมหลาย <laughs> ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืม ฉีดฮอร์โมนดีกว่าไม่ฉีดเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ